จะไปตำ
แนวโน้มและสัญญาณดี
จะไปตำโบ
ความฝันในการลงทุน
จะไป ใช่ไหม
ใช่
ยิ้มนี้
หลังจากที่เรา launch เกมไปแล้วการพุ่งทะยานแบบสุด
เอาสิตรงไหนหน้าผากเหรอ
แต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะทำหน้าไง
แล้วจะไปเติมมาลองแก้มมากับอันนี้
อ่าฮะ
คุณเดียวโทรศัพท์เข้าหรือเปล่า
เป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 ของข่อยเริ่มมากเราก็ต้องไปเติมหน้าผาก เติมโบท็อกซ์
ว่าไง
เติมโบเติม
เห็นนะ
เห็นแล้ว
อะไรอย่างเงี้ย ชวนทุกคนร้องเพลงเอาของขวัญจากแม่แม่ค่ะคุณคุณน้ำอูน เต้นดีกว่า อุ้ยแต่มีคนร้องเพลงพอเด้อเมื่อไหร่คนชื่อใดผู้ใดร้องเพลง
ที่ประเมินไว้ก็ประมาณนี้เหรอ
มีคนร้องเพลงเพราะมากในนี้บอกเลย
ชื่อชื่อได้แต่ว่าบ่ฮู้ว่าไผเออ
เออ เป็นบ
จากที่กูเคยคิดว่าจะขึ้นไปสามร้อยเปอร์เซ็นต์อะว่าน่าไป
ขอบคุณพี่ลูกหมูนะคะ
แล้วถ้าโตแบบนี้อยู่เรื่อยๆเราน่ามีเงินปลดหนี้ได้ตามสัญญา
บางลาไม่ได้กินอิ่มแล้วที่ครับอิ่มแล้วครับผม กินข้าวอิ่มแล้วนะครับรอน้องสแตมคงไม่ไหวเพราะว่าน้องสแตม
นี่เฮียมึงกลับมาแล้วดิ
น้องสแตมลีลาดีมาก
อาเกมอาเกมมาถ่ายรูปด้วยกันเร็ว
อาเกมอาเกม เออ ก็เหยียบน้ำไผ่เนี่ย
หวย
ก็รู้สึกตาเปียก
ทำการมาใหม่อันไหน
ผู้ชายเต็มบ้านเจ้าเอาถ้าผู้ใดเข้าบ้านน้อยกว่าเนี่ย
คุยต่อได้ยัง
ได้เลยได้เลย
ว่าเราอยากถ่ายเลยดีกว่าค่อยเอาทุนคืนวันหลังก็ได้ ตอนนี้เคลียร์การตลาดไปได้ด้วยดีเราถือเหรียญวัน user ได้เชิดชัยด้วย
แบบนี้ก็ต้อง
น้อยอ่ะน้อยอ่ะ
ตัวตังไปลงร้านดีกว่า
มึงเอาเลย งั้นวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกัน
บาย
บาย
ป้าเจ้าบัวข่อยข่อยกันแล้วสว่าเอาโทรศัพท์ข่อยเงียบไปเสียวะ อ๋ออะไรอยู่นี่
แป๊บหนึ่งครับ
เออเห็นว่าเขาก้มเลยกันแล้วเสียเอาโทรศัพท์มาเลยเอาอ๋ออะไรอยู่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวฟังนะ
น้องบูต้องซื้ออีกเครื่องแล้วล่ะ
เขาเขาเขาต้องซื้ออีกเครื่องนึงแล้วละมั้ง เสื้อซัพพอร์ต
เครื่องเดียวยังจะหาแบบว่า
ครับเดี๋ยวกูว่าครับ
หาเยอะไปใส่ ฮะ
สวัสดีค่ะ
ซักยัง อีหลีบ่ อุ้ยพาค่อยไปสักด้วยเลย เขาอยากสักบ้างพาไอแมนเข้าบ้านโอเคถ้าเป็นพี่แมนพาเข้าเลยครับดูแล้ว
เกียร์ซ้ำสีว่าสันเด้
ฮะฮะ
โปะแหงเด้อ
พวกนั้นแหละว่าบริสุทธิ์
มันตับกันแห้งเลยนี่
โอ้ยนาย น้องแบมแบมยังอยู่ไหมคะยังอยู่ครับน้องแบมแบมยังอยู่อยู่ บอมแบมยังอยู่เด้อ
ว่างแล้วค่ะ
ปูด
มานั่งด้วยกันค่ะ มาดูหนัง
แล้วบอกว่าแบบแล้วติดซิมเหมือนจะเท่าไหร่
ไปนั่งทำไมครับ มาช่วยมา
มาค่ะ
ไวไงตามมาหน่อยดิ
ครู
ไม่รู้พี่ไม่รู้ผมได้ออฟฟิศ
ถ้าไม่ไหวเนี่ยนะ
ของออฟฟิศแต่ผมอยากว่าไง
ป้ามา
ป๋าเกี่ยวอะไรวะ
เอ้า
กินเนื้อแรงไปเนาะกินราคาผม
แต่ที่ไม่ใช่เรื่องของตัวเอง
สวัสดีพี่ขนมตาลด้วยนะครับ
ที่เมื่อกี้นะ
กินข้าวแรงแล้วครับ
ไปซ่อม
น้องแตมตีสี่ไปทางไหนอีกล่ะ น้องแตมตีสี่คิดถึงเออสมปอยจ้าเดี๋ยวเออสมปอยกับม้าครับ เอาถ้าเจ้ารู้คนเสียเดี๋ยวแม่ คิดถึงเลย
แล้วเจ๊อะ
แล้วหรอ
โหลุงต้องเลยนะ ทำงานนี้มัน
เราจะดูนะครับ
เดี๋ยวเขาก็เห็นเองนะแกไม่ต้องห่วงอ่ะ
อ้าวไม่แซมคำมาอีกแล้ว แม่ยังไม่ไปอยุติ
นี่จะพูดอีกทีนะ
เอาคือเดี๋ยวเอาหอบหมอนหอบยังไป
แรกคนเอาของมาไว้นี่
อ๋อบอก
เขาก็ไม่เห็นหัวหรอก สุดท้ายเนี่ยเขาก็เอาให้หลานชายหมดอ่ะ
ไม่เราก็ดูว่าใครเจอ
ขอบคุณที่เป็นห่วงค่ะแต่แกห่วงตัวเองนะ ยังไงเนี่ยไม่ไปเรียนต่อโอ้ยนี่มันจบฮาวาดแล้วนุ้ย
เออแล้วไง อืม
เขาบ้านปะ
น้องบ๊ายบายบอก
น้องโกโฮมน้องโกโฮม
อยากกินอ่ะ
ตกใจหมด
แม่จะมาดอกไปเลยบอกค่ะ
มึงกลัวมันเป็นเรื่องของของไปแล้ว
แม่แซมมีคนอยากเห็นแม่
เปลี่ยนใจไม่นอน
มีคนอยากเห็นแม่แซม ทุกคนนี่แม่แซมอยู่นี่ ต้องให้พื้นที่แม่หลายๆเพราะว่ามันจอนี่โอ้น้ำพูดเต็มกล้องหน่อยเงินเลย
สวัสดีทุกคนค่ะ
ป้าดบอกเลยว่าใครอยากหน้านวลหน้าใสต้อง
เซรั่มโตเกียวเว้ย เธอต้องปากเดียวเขาบอกสินค้าเดี๋ยว
แนนบอ
ปิวนะครับ
ได้ เขามีของอยู่เขามีของอยู่
โอ้คุณนั่งขนาดนี้
นี่หนึ่งแถมหนึ่ง
เบบี้ลูกเบบี้ลูก
เลย
นี่ หน้าใสหน้า
อยู่ออฟฟิศค่ะกองเอเล่เลย กับลูกสาวทั้งหลายกองเอเล่กันไว้ที่ออฟฟิศนะคะทุกคน
สายโตเกียว
เอาเซรั่มโตเกียวอันนี้ก็เซรั่มโตเกียว
ยังไงอ่ะ
สวัสดีค่ะโอซันเดย์พี่เมยาสาว
พี่เมยาสวัสดีค่ะ
ทุกคนสนับสนุนอันครับเกือบแม่แซมเลยเด้อครับ
เออสนับสนุน สองคู่แล้วพี่น้อง เกือบเข้าไปเที่ยวสองคู่แล้วพี่น้อง วันนี้แม่แซมสิเขียนซื้อไว้คือหลวงอันคือเกือบหลวงปู่อยู่วัดดอก
นี่แม่ต้องเฮ็ดอันนั้น
อันนี้ก็บ่ตั้งจากวัดเลยเด้อค่ะแบบจอดไป
เอาคัตเตอร์กรีดเป็นซื้อเจ้าของแม่
เชียวอันคัตเตอร์กรีดไว้เป็นซื้อเจ้าของคืออันดาวเทียม คือเกือบหลวงพ่ออยู่วัด จังบ่มีผู้ใดใส่
ขอบคุณพี่นางนะคะ
ขอบคุณนะคะทุกคน
ไม่ไม่ใครมารับ
Grab
ออกแรปส่วนตัว
ส่วนตัว โสดค่ะไม่มีคนมารับนะคะ
ใครสนใจสมัครเป็นแก๊ปแม่ได้นะคะ
อันดับแรก
เงินเดือนดีมาก
อันดับแรกหาเกือบก่อนค่ะเกือบไปเที่ยว มีลูกสาวออฟฟิศคือคืนใช่แล้วค่ะ มีลูกสาวเพิ่มมาอีกสิบคนนะคะสิบเอ็ด สิบสองคน กองเอเล่แต่ละวันนะคะ ไม่เหงาเลยค่ะ แต่ละมือมันพากันเห็นอย่างแนวบุมลุมบุมบัมอยู่ เอาคือดีแผลอย่างนี้
เอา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 ป้าดแม่
อุ้ย
ป้าดทั้งไหนนี่
ทีเล็ก
เอาอืม แม่จะพอออกซื้อ
ฝนตกบ่แม่
ซูมก่อน
พี่ลูกหูมาแล้ว สวัสดีค่ะขอบคุณดอกกุหลาบนะคะทำอะไรอยู่เนาะ
ไพรักเกือบเจ้า ช่วยด้วยผู้ใดรักเกือบบู พี่เจนช่วยแม่แซมหน่อย เกือบฉันไปเที่ยวสี่มือแล้ว โอ้ยสูงพ่อเย็นดีแม่
ก็คือจังสี่
เฮ็ดดีเนาะ
ดีเนาะสวัสดี
เฮ็ดอีกเฮ็ดอีกเฮ็ดอีก
ได้งานกินแรงจ้า
มีแต่คนบอกว่าฉัน save แล้วค่ะว่าสัตว์มีคนมาฉัน save แล้วค่ะ
ฉันก็อยาก save
สวัสดีครับอุ้ยอุ้ย
ดอกจ
ป้าอุ้ยหน้าหวานเหมือนอ่ะพี่เมย์เลยอ่ะ
ทุกคนน้ำอูนพูดอะไรกันบ้างเมื่อกี้
มีคนตายบ้าง
ำอย่าหลุดเฟรมเลย
อย่าหลุดไม่หลุดแน่นอน
อ่าเดี๋ยวเอาเอาคนตามไปนะ
คุณน้ำอูน
สวัสดีนะครับสวัสดี เอฟ ซี พี่เมย์ด้วยนะ
สวัสดีพี่ทิพย์ด้วยนะคะ ร้อนเอกเหงื่อออกใช่ไหม
บ้านกับปลาเผากับส้มตำ
ฝากคนหน้าจอกดหัวใจให้ด้วยนะครับ
เคาะ
ข้างใน
เรียกก่อนหัวใจแบบเคาะ
เนียนครับ
หัวใจเปิดการมองเห็นนะ
เต้นอาหารมัวลืมเกือบบอแมนพี่ปา
ขอบคุณค่ะ
จอดไว้หน้าออฟฟิศนี่ล่ะน้องไปเที่ยวซื่อๆเดี๋ยวน้องก็กลับมา
เป็นฤดูเนาะ
กำลังใจกัน
สองคู่แล้ว
ที่มาคุยกันได้นะคะ
หน้าใสมากแม่เห็นไหม บอกเลยว่าเซรั่ม
ด้วยเซรั่ม
บอกเลยกดในตะกร้าเลยนะจ๊ะเลิศมากพี่กัญญารัตน์สวัสดีค่ะ เดี๋ยวมานะแม่กับพี่น้ำอุ่นได้เลยค่ะพี่เจน
พี่สาว
เอา
สาวส้มเหนียวให้
ทำไมคือกดยกเลิกฉัน
เอาเขาคือกลับปฏิเสธแม่
ใช่
เขาเป็นไทย
เอากินแม่อายฟัง
สวัสดีสิบห้าคนค่ะ
สวัสดีพี่แนนด้วยนะครับ เอาเป็นกับอยากเบื้องหนังวันเดี๋ยว
หนังเรื่อง
มันสุดหลุดเราถึงสาธุแม่สาธุ
จ้าบอก
เฮียคนไม่ report เข้ามาเยอะสัตว์อะ
พี่สุปัญญาสวัสดีนะคะ สวัสดีคนเลย พี่จอยช่วยด้วยเกือบเสีย
วันนี้ เหนื่อยค่ะ
ต้องให้บอก
มันแฮกเข้ามาได้ไงอ่ะ
เจ้าผู้ใดใส่ไป
สวัสดีครับ
แฟนมา
ทำไมอ่ะพี่บุ๊กทำอะไร อ๋อเหรอ
มึงรู้ไหมว่า มันแฮกมาจากอะไร
เอา
เหมือนแพ้คลอดเลย
ไทยโคเนี่ย
พี่บุ๊ก
คือลุงว่าหน่อยเกิดไม่นี่แหละ
พี่ลิปแบบ
หัวลบแก่
คลอดเลย
เอาแม่ว่าแค่คุณพ่อ
เหมือนแพ้คลอดเลย
เออมันคือลุงว่าหน่อยเกิดไม่ โฟกัสผม
แสดงว่าแล้วก็
มันติดต่อไม่ได้ไงโอเคโทรต่อไป
วันนี้
วันนี้
สามสิบเอ็ดสามสิบเอ็ด
ไอ้เหี้ยตอนนี้กู้ระบบไปก็ทำเหี้ยอะไรไม่ได้ละ
ดีนะไป
ยายมานะพี่
ราคาแม่งร่วงไปห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
พี่กวางไปเขียนอย่างใส่ใส่ที่ไหนงาม
ตายพี่สาว
คิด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 
น้ำอูนน้ำอูนลาแม่แจงบ้านทางน้องอันนี้เลี้ยงชานมจ้าได้ดอกอู้ขอบคุณครับเดี๋ยวบักลาจานเอาเอาไงพี่พี่อ่ะ
มันทำโปรแกรม
อันนี้เพื่อนนะครับ
มึงโทรหาที่บ้านให้ก๊อฟมันดูดิ
โทรหาทุกคนเลย
ทุกคนนี้อะไร
ขอบคุณแม่จุ๊บแจงด้วยนะครับผม
โดนแฮกโดนแฮก
มวนจะเสียบ้ากันไปใส่น้องมาสั่งไม่ได้ไปใส่คาเพราะกันซ้อมเต้นนะครับ
ๆโอเคนะไม่เผ็ด
วันนี้
คู่น้ำอุ่นหาละเกิดแม่แซมเอาไปขึ้น แม่เมียคู่
เอา อย่างน้องวันนี้
พี่ปาแปลให้แม่แซมฟังหน่อย
ไม่ได้ขึ้นนะคะน้ำหนัก
ว่าไง
ปักตะกร้า ปักแล้วครับกดได้เลย แม่ปักหรือยัง
ตอนนี้สถานการณ์
ปักแล้ว
เดี๋ยวเราจะปักหมุดให้
เพิ่มหมุด
โรงเรียนโดนแม่งไม่เท่าไหร่
ปักอันนี้ปักอันนี้
ประเด็นคือคนแม่งแทนเรียนสอนเรียนออกไปหมด
กดเลยกดเลย
ขอบคุณค่ะพี่นาง
ยังดีนะที่
สองร้อยเก้าสิบหนึ่งทับหนึ่งนะครับทุกคน
มันก็เลยเสียหายแค่หกล้าน
พิมพ์ผิดค่ะ
แค่เหี้ยอะไรอ่ะ รวมกันทั้งออฟฟิศยังมีไม่ถึงหกล้านเลย
แม่แปลไม่ออกพี่ปาพิมพ์ใหม่เด้อ
แม่แซมหน้าใส
พอรันเกมรอบราคาแม่งน่าตกกว่านี้
พี่เพียว
ก็เอาเท่าที่มีไปก่อนแล้วเดี๋ยวที่เหลือเนี่ย
เซรั่มโตเกียวอุ้ยแต่คือเป็นเราหมดนะแม่
ใช่
เล่นหมด พี่พี่เพิ่นว่าถามคือพี่นางเพิ่นจะซื้อ
ต้องห้ามเกิน
งั้นเดี๋ยวกูออกจดหมายชี้แจงความผิดพลาดไปในเว็บแล้วกัน
อันนี้เนาะ
พี่เพียว
เดี๋ยวกูไปคุยกับที่บ้านแล้ว ขึ้นได้ไงเดี๋ยวกูอัปเดต
พี่เพียวปิดแท็กมาไหมสามสิบเอ็ด
รู้สึกว่าจะของ
วันนี้เพิ่งไปทำคอนเทนต์มาไปเพ้นไปเพ้นตัวเด็กๆมา
มันลงเหลือสี่
เรา เราต้องคืนเมื่อไหร่วะ
หลังลอนช์เกม
เมื่อไหร่จะได้กินข้าวกับพี่เพียว
ในสามสิบวัน
อู้ห้าสิบล้านเลย
ไอ้เหี้ยแปลว่าเรามีเวลาไม่ถึงเดือนเลยดิ
อันนี้อะไรอ่ะ
หนัง
ไม่มันทำอะไรอ่ะ
ทำเกมแล้วเกมมันโดนแฮก
อ๋อ
แม่แซมปักตะกร้าน้ำอูนปักตะไคร้
บอกบอกมันมีอยู่สองอย่างบ่ถ่วมกะแรง
กำลังสิถ่วมแล้วตอนนี้ทุกคน
แม่
เพราะฝนตก
ไม่ไหวนะ
ฮัลโหลครับ
สวัสดีครับ
ปาไปอีกแล้ว
ผมทนายยศพัฒน์เป็นตัวแทนของบริษัท เอส ยู เอ ที เอส Tech นะครับ ที่ทางคุณอัครชัยได้กู้เงินไปนะครับ
พี่กัญญารัตน์ขอบคุณนะคะ
สายไหมครับ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอ
ผมเห็นข่าวใน Twitter ครับ คือเรื่องที่เกิดขึ้นตอนเนี้ย
เออมันคือจอดที่หมองเก่า
เดี๋ยวไม่อยาก
แล้วติดไฟแดงหรือเปล่า
ไปกันเด้อค่ะเดี๋
ยกเลิกเล่าได้บ่
กำลังแก้ไขอยู่ครับ
คือโดนแท้
คิดว่าคงแก้ได้ครับ
แปดนาทีถ่ายยูทาโร่
โอ้ยขอบคุณไอติม
แปดนาทีเมื่อครึ่งชั่วโมงที่แล้วแล้วนะ
ทางคุณกู้เงินจากเราไป ยี่สิบห้า ล้านบาทซึ่ง
ท่วมแน่นอนจ้าถ้าน้ำอูนปากที่แน่นมา
ใส่โชว์เคส
จำได้ครับ
เดี๋ยวไอ้สดรอบหน้าเราจะได้ปักตะกร้า
ผมได้ยินมาว่ามีคนแห่ถอนเหรียญไปเยอะเหมือนกัน ผมหวังว่าทาง
นี่เดี๋ยวคนขับมาแล้วกำลังมา
ทางเราต้องชาร์จดอกเบี้ยเพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ตามที่เราเซ็นกันไว้ในสัญญา
ไม่ไม่พี่
ขอบคุณ
ใจเย็นก่อนนะ
ด้วยนะครับสำหรับดอกกุหลาบแปดดอกนะครับ
คือเรื่องมันเพิ่งเกิดขึ้นวันนี้เนี่ย ผมว่า
สวัสดีแม่น้องการ์ตูนด้วยนะครับผม
เราก็น่าจะมีอะไร
แล้ว
คุยกันได้เจรจากันได้นะครับ
แล้วปัก
แล้วถ้าพวกเราพิสูจน์ได้ว่าพวกคุณ
มีไหมแม่
มีแล้วนะแต่เรายังไม่เพิ่ม
เออเหมือนพวกนั้นเหลี่ยม
เอา
ผมว่าหลักฐานเรื่องนี้หายาก
แห้งฟินแห้ง
ฉันไปเบิ่งกัน
แห้งดมแห้งฟิน
พ่อให้เงินไปแล้วก็เหลี่ยมว่า
เดี๋ยวนะ แต่ว่าพวกมึงเป็นคนทำเหรอ
อ่าปักเลยปัก
ไว้พวกคุณเข้าใจสถานการณ์มากกว่านี้ แล้วผมจะโทรมาใหม่ครับ
ขอบคุณพี่เอ็กซ์
เฮ้ยเดี๋ยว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 ไอ้สัตว์
เอาตั้งสองร้อยเปอร์เซ็นต์น่าจะทำ
พี่เอ็กซ์เพรสทัวร์
ใช่ไหมต้องหูว่าต้องบีบอ่ะ
ใช่
ยังไงวะเนี่ย
การเหลี่ยม
เรียนตุ๊กดอก
คุณลองมาคิดดูละเคสเนี้ยคนที่บินที่สุดคือแม่ง
สุดท้ายเขาจะทำยังไง
ผมว่าต้องมีคนของเราหัวด้วยไม่งั้นไม่ง่ายแบบนี้หรอก
เขาจะไปยืมเงินผ่านที
หมอเป็นลำ
จากทางทางมึง
ไอ้เฮียก๊อฟมันเกี่ยวด้วยใช่ไหม
ไปเฮ็ดเขาจะเฮ็ดเหมือนเฮ็ดป่าปลาลงสิบ่
ไม่งั้นป่านนี้เราก็ติดต่อไม่ได้แล้วอ่ะ
ก็มีสิทธิ์ต้องลองสืบดู
เขาจะทำวัดเขาจะสร้างวัด
ไม่ มันมีวัดอยู่แล้ว
ใช่แล้วมันก็ไปรี
มันจะเข้าไปบริหารวัด
ใช่
อ๋อแล้วเอาเงินมา
มันก็ยักยอก
เหมือนเป็นการฟอกเงิน
เจอแล้ว
หาวัดแบบว่าที่แบบคนมาท่านรู้จักแล้วก็ไปบริหารแบบเบื้องหลังเช่นเช่นแบบซื้อโซเชียลให้มันแบบ
ปังคือ
แต่ว่าแบบมันสิมีแบบไลฟ์ช่วงให้
เคยเจอสถานการณ์แบบ
แต่ว่าดูแค่ดูแค่แบบแบบเป็นเขาลิเขา spoil อ่ะ ไม่ได้ดูเต็มแบบนี้
มันโดดอยู่ใน
อุ้ยขอบคุณแม่น้องการ์ตูนนะครับมืออุ้มหัวใจเมื่อกี้ขอบคุณนะครับ
ท่านได้ถอนเงินติ๊กต็อกอยู่ ตลาดสินค้า
แล้วก็อีกทางตู้เย็นดีของตู้เย็น
ไปซ้อมให้หมู
เพราะว่าหันคือเจอแล้วอย่าดูฟินแห้งไปใส่
กินเหล้า
ออกก่อนนะคะทุกคน
เออกินเหล้าทุกครั้งที่
ไปจึ๊บจึ๊บจึ๊บ
เวลาอาบน้ำ
มาไปเสร็จแล้วนี่มาแล้ว
นี่ไงฟินแหงมาแล้ว
แล้ว
เจ็ดสิบเก้าบาท อุ้ย ละเมิดติดอะไรเนี่ยนะ
ใช่ มันอาจจะยินเสียงได้
เนี่ยเอาเหรอ เราต้องลงเหรอ
คิดอยู่ว่าเปิดใส่หนีมันได้ยินมันสีขึ้นเตือนมันคิดอยู่แต่ตอนเอาเสียง
Hi, Dad.
อ๋อ
มันมีค
ใช่ มันมีคำให้อันนี้ด้วย
เพื่อ
I love TikTok I love
Are you free to talk?
I love your TikTok. TikTok is my family.
วันนั้นน่ะ วันนั้นน่ะ ใครนี่แหละไลฟ์ในไลฟ์ในแอปฟ้าไหมแล้วทีนี้อะไรนะจะแกล้งกัน I love TikTok I love TikTok เขาไลฟ์ในแอปฟ้าน่ะใคร
It's okay, Dad.
อ๋อไปงาน
ขอ
หนูแต่ง ตัว
I just wanted to say hi and check up on you.
ที่อะไรนี่แหละ
ได้ประมาณทุ่ม ครึ่ง
Probably take care of Jimmy.
I love TikTok I love TikTok I love TikTok ใส่เฟซหนูอะโคตรเหมือน
We can talk later. Bye.
เออมันพูดได้แล้วเนาะมันพูด ได้แล้วเนี่ย
I love TikTok I love TikTok
ขอบคุณพี่ดังนะครับ ขอบคุณผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เอฟ ซี
มือบอกเวมันคือเอิญน้องบ่มวน
เออเออน้องโมมนหน่อย
เพราะว่ามันตีมันจะหูนิสัย
แต่ยังมีบักหลายกูสิเคยออกงานนำไงปะ หน้านิ่งแบบคนจีน
โอ้ยไปก่อนนะคะทุกคนไว้เจอกันนะคะบ๊ายบายทุกคนนะคะ เออ
กันหมอน
ร้อยเปอร์เซ็นต์
อุ้ยมีการแกงคู่ด้วย
มาเสียเอามาเพิ่ม
อาร์ต
โอเคเดี๋ยว
เลยนี่ทุกคนเซรั่มโตเกียว อยากหน้าดีต้องใช้เซรั่มโตเกียว แต่ถ้าใครที่แบบว่า ออกแดดบ่อยๆอย่างเงี้ยใช้แบบอะควาว่าโกวีนะครับ เป็นอ่าผลิตภัณฑ์แบรนด์โซนะครับ เป็นกันแดด เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกเลยนะครับผมเฮ็ดแล้วนากูนะครับ เป็น whitening น้ำอูนพี่มือลั่นกดผิดเอ้า คือปีขักแถวก็เซเอาปีบักลานี้เห็นมากันเลย เดี๋ยวจะเพิ่มสินค้าให้ก่อนแป๊บหนึ่งทำไมเราไม่เห็นแบรนด์โซ
ขอโทษค่ะ ไม่มีสัญญาณตอบรับจากเลขหมายที่ท่านเรียก
เปิดบ่ได้ เปิดได้
ให้โอให้โอกาสเขาสัก
อากาศอะไรเขาเรียกเปิดให้
อาควาโกลวี
ไอ้วินอะ
มันตัดเหมือนตัดแขนตัดขาไม่ทำอะไรต่อเลย
มันอยู่ในห้องปะเนี่ย
แล้วแล้วเจ้าเงินไปซื้อ
เออ
ก็ถึงไปทำมา
เอ้ามันไม่มีอะไรหรอก
เตะเตะ
โซสวีท
พี่วันลงไลน์แล้วเหรอ
ยังครับจะไลฟ์เหรอ
โอ้ยโทรหาตำรวจเหรอ
เออ ฮัลโหลครับ
แก มึงมาไหมครับ แม่งช่วยเฮียอะไรไม่ได้
นี่ทุกคนสินค้ามาแล้ว
นี่คือตัวนี้
ทุกคน เสียงอะไรดังมาก เสียงทีวีนะครับ เสียงทีวีเด้อครับ
ช่วยเคลียร์นะ
อะไรอะของ
สิบเจ็ด
พ่อใหญ่อุ่นมือนี้ให้ข่อยมันหมานเนี่ยได้จะสาธุครับพี่นางขอให้ปังๆข่อยมันหมานครับ
มันมีเลย
ทุกคน
ธรรมดาคือ
โซสวีทตัวเนี้ยผิวหอม
เก่ามัน เอ็ก อาร์ เลยอะ
หอมมาก อันนี้กลิ่นหอมหอมอ่อนๆ
บองสองกล่อง
เป็น tone up ด้วยนะครับตัวนี้
มันก็จะเป็นขีดยากเลย
ก็ช่วย
ถ้าเราผิวขาวขึ้นเรื่อย ผิวขาวอันนี้เออมันน่ะจะว่าขาวมันกระจ่างใส มันเป็น tone up แล้วกลิ่นหอมมาก ใช่มันเป็นกลิ่นผู้หญิงโซสวีทผู้ชายก็ทาได้ผู้หญิงก็ทาได้ สีฟ้าเหรอ สีฟ้าก็หอม หอม โอ้ยหอม
ไม่อยากดมกลิ่น
หอมนี่ทาอยู่ตรงนั้นหนูนั่งอยู่นี่หนูยังได้กินเลย
ผู้หญิง
เห็นไหมหอมมาก
เอ้ยหนูเห็นค่ะหนูเห็นหนูเห็นค่ะหนูเห็นค่ะ
ไม่นั่งนั่งทาอยู่นั่งคุณครู
ลองมาดม
คุณครูจะดม
ก็จะได้ซื้อไง
คุณครูขอดม
กลิ่น
อ่า
คุณครูอย่ามานั่งกับหนูออกไปหนูปวดขา
อ่ะดมให้คุณครูดมหน่อย
ไม่ดม
เจ้าหน้าแม่ เจ้าหน้า
แต่เขาว่าสองมาตรฐาน
แบบว่านะอ่ะถ้าถ้าน้ำหอมมันโดนแบบผิวแต่ละคนมันกลิ่นไม่เหมือนกันต้องไปดม
ใช่ ต้องทาที่มือใครมือเราเราก็ไปดมมันหนึ่งมันไม่เหมือนกัน กันแดดด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ อันนี้เคย
อย่าเบิ้ลหัว
ไม่ได้มอง
เอาคือเบียปากเอาคือเบียปาก
อย่างอาย
บอกเนี่ยจ้าฟ้าชมพูแตกต่างกันตรงไหน แตกต่างกันที่กลิ่นนะครับผม สีชมพูน่ะสีชมพูมันสีหอมหอมแบบหอมหวานๆหอมอ่อนหอมอ่อนๆแต่แต่สีฟ้าน่ะมันจะแบบกลิ่นกลิ่นเหมือนของผู้ชายเนาะมันจะกลิ่นแบบสปอร์ตนิดๆกลิ่นแมนๆแต่สีฟ้าไม่รู้ว่าสีฟ้าอยู่ไหนนะครับจะเห็นแต่สีชมพู
กินแมน เอาไหมหนูได้สีหนูได้สีฟ้า
ใช่ไหมยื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 มสีฟ้าหน่อยใช่ครับ
กันไง
ได้สีฟ้า
แต่ตอนนั้นแต่ตอนนั้นได้
เป็นใหม่ได้สีฟ้าปะ
ใช่ ตอนนั้นน่ะได้ทั้งสองเพราะว่าตอนนั้นเพิ่นเอามา
ดมปะ
อีกแล้ว อีกแล้ว อีกแล้วพี่หญิงอีกแล้ว แต่ผู้หญิงอ่ะเอาอันนี้ไปทาบอกเลยว่าหอมไม่ต้องฉีดน้ำหอมก็ได้ เป็น tone up ผิวแล้วก็กลิ่นหอมนะครับ
เดี๋ยวพี่น้ำมูลจะ
ฟ้องมันไม่ได้ว่ะ
ให้ดูนะคะว่าหอม
พี่หญิง
กฎหมายทำอะไรพวกมันไม่ได้
พี่หญิง พี่ใส่ลงมาขายของเร็วๆมาเร็ว
มันคิดดอกเบี้ย แม่งดอกเบี้ยก็แปดล้าน
ๆนี่ทุกคนอันนี้กันแดดโอ้อะควาวีอะควาโกลวีสนอง
เฮียแม่งใครจะไปทำได้วะ
นาริตาก็มาวันนี้บอเป็นคนนะครับกาแฟ
เราคุณใช้ดีไม่เหนียวเหนอะหนะ
แม่
ถ้าแบงค์ให้เรากู้ตั้งแต่แรกเนี่ย
ไม่เหนียวเหนอะหนา
เนินนะอะไรคือเนินนะ
บางเบา
เนินนะ
สีน้ำผึ้ง
อุ้ยผิว
น้ำอูนพูดสิ
อะไรอ่ะ
ผิวผิวสีน้ำผึ้ง
ผิวสีน้ำผึ้ง
อ๋อถ้าพูดแบบว่าแบบบ้านจะเขาว่าสีสีน้ำผึ้งสีน้ำผึ้งสีน้ำผึ้ง
สีน้ำผึ้งยี่หลีฟังผมเอ่ยสีน้ำผึ้ง
มันบอกคือกับกระฉันมันบอกน่ะโอ้โหเห็นไหมไม่แปลก
แม่
แต่กูไม่เข้าใจอะไรเลย
สำเนียงชัดไง
สีน้ำผึ้ง
สีน้ำผึ้ง
เออเนาะ
หอมพี่หอมมาก กดในตะกร้าเลยนะครับ บอกเลยว่าหอมมาก อันนี้หอม
ถ้าพวกมันจะแฮกเนี่ยถ้าเราปิดระบบ
โซสวีทนะครับโซสวีทเป็น tone up เป็น tone up
เบี้ยว
โลชั่น body body lotion ตั้งของโชว์ด้วยนะคะ เดี๋ยวแจ้งเตือนนะคะ ถือให้เบิ้งครับ
เอาโทรหายไปอีก
ขาตั้งไม่กระสิไก่โพด เดี๋ยวมันแนมบ่เห็น ถือให้เบิ้งยังสีเลย
อืมเอาใกล้ๆเลย
ครีมกันแดดและ body oil ผลิตภัณฑ์แบรนด์โซแล้ว
มัน
ร้อยเจ็ดสิบ
หอมมาก หอมโอ้ยหอม หอมแบบหอม หอมหอมที่จะมาจากไหนมันหอม
เพิ่มลงใส่กันนะ
มันหอม
หอมหอมค่ะ
หอม
วินี่ได้แอมพูก็มา
หอม
ได้ในแอมพูพัดขวดขึ้นไงเนี่ย
เออไง
มันน่ะ
พัดตะกี้พี่น้องตะกี้แบบมันไม่ได้ขวดใหญ่เนาะแต่แต่ก่อนมันจะเป็นไซส์แบบขวดประมาณเนี้ยแต่เนี่ยบึ้งขวดบักไง
อืม
อ่าจุโท
ขวดสวยมาก
ขวดสวยมากหรูหราเนาะ packaging สวยและหรูหรามาก
ยังยังไม่ได้ออก
จริงมันบิ๊กบึ้มมาก
ขนาดอัน
เท่าไหร่
ขวดก็ยังสมีคุณภาพที่ซ้ำใด
แม่
อืม
ว่ามันอุ้ยว่าสิปักเพื่อนเอาไปขายซองเจ้าของเบิร์แล้ว
หน้าไปโดนอะไร
เอาบอก
สินค้าขายหมดแล้วว่าซันเดย์
เว้ย
เจ็บมากไหม
ดานิกแอม
แล้วไปหาหมอแล้วยัง
กดสั่งแล้วจ้าสีชมพูขอบคุณครับ ขอบคุณพี่นางนะครับผม บอกเลยว่าสีชมพูหอมแห้ง หอมจริง
ยังเขียวอยู่เลยนะ
ๆ อุ้ยอันนี้ อุ้ยแอมพูว่ามันไม่ใช่ของถูกๆนะแอมพูมันเป็นผลิตภัณฑ์ที่แบบว่าช่วยผลัดเซลล์ผิวช่วยบำรุงผิวหน้าให้แบบเรียบเนียนแล้วก็บำรุง
เอาซองมานับยอดนะ
ไปในตัวอุ้ยเนื้อขึ้นดีเนี่ย
จะเป็นเจ้าภาพผ้าป่า
ลื่นๆอุ้ยไม่มีกลิ่น
นี่ไงมันลบออก
เอือแสดงว่าไม่มีสารที่แบบเป็นอันตรายต่อผิวนะครับ ดู
จะใส่ด้วยไหม
เตียรอย
ไม่มีสเตียรอยด์ไม่มีแบบแอลกอฮอล์อุ้ยพอเด้อนี่ เอฟ
จุบ
จูบแหละจะจูบแล้ว
อืม
ขอบคุณนะ ในไหนน่ะในไลน์เหรอ
อุ้ย
แม่เอาเงินที่วินให้ไปซ่อมบ้านให้พี่นะ
สั่งครับสั่งครับ
ขึ้นไหมว่าใครรู้บอก
ไม่ก็ซื้อไฟไปเลย
ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้า
ไม่ต้องอยู่เก่าแบบนี้หรอก
ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าดานิกแอมพู
อืม
มีทั้งสบู่และก็มีแอมพู
แค่อยู่ช่วยใช้ที่สหกรณ์เมื่อต้นปีที่แล้ว
สบู่เลิศอีหลีฉันก็เออ
สบู่เลือดมันบอ
ไม่อยากได้อะไร
แบบว่าเวลาเฮาถูไปแล้วเฮาล้างออกมันสิเป็นแบบน้ำดำๆออกเลย
แม่
นั่นขี้ใครหลุดดีมาก
อืม แม่นอืมอีหลี
<laughs> ขี้ใครหลุดดีแห้งพี่น้องบอกเลย
ถ้าวินจะไปอยู่ต่างประเทศจะไปไหม
อืม
ดานิก
จะไปไหน
อันนี้ดานิกแอมพูแต่ถ้าสบู่ อันนี้สบู่ดานิกนะครับ อันนี้สบู่ดานิก
อืม
แนนหนึ่งกล่องมีห้าก้อน อยู่ที่
แล้วพ่อนาวิน
อุ้ยตอนนั้นมันเป็นโปรแสดง
คนใดที่มีเหงื่อหลายๆนี่ใส่เลิศอีหลีอืมอืม
สมควรที่จะใช้ดานิกนะครับ สบู่ดานิกบอกเลยว่าถูผิวกายขี้ไข้รุดดี ไม่ต่างกันกับผลิตภัณฑ์อ่าที่มันเป็นก้อนสีส้มเลย
อีหลี
คุณภาพแบบ
สีส้ม
ก้อนสีส้มก็มีอยู่แบรนด์เดียว
อืม
อ่าก้อนสีส้มแต่อันนี้ก็แต่แต่อันนี้ผสมเนี่ยอันนี้ก้อนเหลืองเนี่ยอันนี้
แต่ว่าอันนี้อีหลีเลิศล้างออกนี่น้ำดำ อืม
อ่าเหลืองเหลืองสมสม เหลืองยังไงวะสมสม
<laughs> เรื่องจะจม
สรุปมันเหลืองหรือมันส้ม
ครูยิ้มอะไรคะ
เนาะนะครับ แล้วก็ด้านอีกแอมพู
คุณครูกดซื้อแล้วเหรอคะ
แอมพูทุกคนกดเลยนะครับนี่